ใส่หน้าต่างหน้าบ้าน อันนี้เป็นตัวหน้าบ้าน ใส่วงกบกลม กระจกช่องแสง อันนี้ทำบ้านตัวเองนะ ด้านช่างบ้านช่างเอง เข้ามาด้านใน ด้านหน้านี่ จะเป็นกระจก เรามาดูข้างในกันดีกว่าว่ามองออก
เข้าไปด้านในเข้าไปด้านใน
เข้ามาด้านในกันดีกว่าว่า วงกบกลม การใส่หน้ากบวงกบกลมเนี่ยมันจะสวย
ได้มาจากไหนเนี่ย
นี่คือด้านใน มองออกไปด้านนอก
ได้มาจากไหนเนี่ย
เนี่ยออกไปด้านนอก นี่กำลังก่อสร้างอยู่ยังไม่สำเร็จ
หึ
แล้วตรงนี้จะเป็นห้องโถง ห้องโถง มองออกด้านนอก แล้วเราก็ จะรูดม่านอันนี้คือสวยงามมาก เรามองเห็นดูข้างนอกหมด
ทำไมพอใจตรงไหน
มันวงกบกลมตรงนี้เรา
อันไหนอันไหน อันไหนก็เรียกวงกบเลย
อันนี้เราคือป้องกันได้เราใส่กระจกใส เราป้องกันการคนเข้าคนอะไรได้ เรามองไปข้างนอก
โอ้โห
บรรยากาศข้างนอก
เจ๊ได้ไอเดียมาจากไหนเนี่ย
ได้บรรยากาศดี
ฮะ
ก็ทางร้านเราทำขายแล้วเราก็นำเสนอลูกค้าด้วย
อืม
นี่คือหน้าบ้านเข้ามาดูห้องนอน อันนี้คือห้องนอน
โอ้โห
หันมาทางนี้ทางนี้
ไอเดียไอเดียบรรเจิดไอเดียบรรเจิด
อยู่ในห้องเดียวกัน
ไหน
และอันนี้
ไหนอันไหนอันไหน
คือห้องนอน
ไหน
มา
อันไหน
ทางนี้ อันนี้จะเป็นห้องนอน
น่านน่าน
ห้องนอนคือใส่โล่งเลย
โอ้โหใส่คู่เลยใส่คู่เว้ย
ใส่คู่เลย อันนี้เข้ามาในห้องนอนนะ
นอกในเลย
อันนี้ห้องนอน
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้จะเป็นห้องนอน
ทำไมทำไม
อันนี้เรา
ทำไมทำไม มองตรงไหนมองไหน
เนี่ยอันนี้มองไปข้างนอกมันจะซอดถึงกันพอดี
ให้มองไหน มันไม่ใช่ซอดมันเขาเรียกว่ามันทะลุ
จะมองเข้าไปห้อง ทะลุไปห้องนั่งเล่น
เออ
มองห้อง หน้าบ้านได้
เออ
อันนี้คืออยู่ด้าน
อืมสวยนะไอ้นี่ยังไม่ฉาบใช่ไหมเนี่ย
อันยังไม่ทันฉาบ นี่เพื่อกำลังเริ่มติดตั้ง
ยัง เพิ่งจะก่อเสร็จใช่ไหม
ใช่เพิ่งจะก่อเสร็จห้องนี้กว้าง 5 เมตร
อ๋อ
5 เมตร 50
ไหน
ห้องนี้คือห้อง5 เมตร 50
อืมอืม
อันนี้จะเป็นห้องนอน เราใส่วงกบกลมทะลุออกห้องนั่งเล่น จะมองได้โล่ง
อืม
วงกบกลมจะมองข้างนอกได้โล่ง เห็นได้ชัดเจน
อืม อืม
ใส่วงกบกลม
อืม
อันนี้เรา ใส่กระจกขาวใส
อืม
แล้วก็ปิดม่าน
ได้ไอเดียมายังไงเนี่ย
เราทำนำเสนอลูกค้าเพื่อความสวยงามแบบใหม่ มันเป็นห้องได้ห้องมันจะโล่งดี มองออกข้างนอก ห้องนี้ก็จะโล่ง มองลงไปก็จะโล่งเห็นทิวทัศน์บรรยากาศ
เออ สวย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 
สวยงาม
อืม